ตลับอยู่ท้ายตลาดมีลำคลองเล็กๆ ใครผ่าน บ้านลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมที่ ลุงอยู่ตลิ่งชันที่เรียกตลิ่งชันเพราะลำคลอง
ตลิ่งชัน
ตลิ่งชัน
ชออะนอชันลูก
เพราะลำคลอง ที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลองถูก เจอ จระเข้ตัวหนึ่งไล่จนตั้ง